พาขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่กันหน่อยนี่เป็นข่าวสลดใจที่เกิดขึ้นกับควายค่ะเมื่อมีควายตัวหนึ่งมันพลัดตกไปที่บ่อบาดาลความลึกประมาณสักยี่สิบเมตรสุดท้ายแล้วมันตายค่ะนี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแม่โจ้นะคะโรยตัวเข้าไปที่บ่อบาดาลแห่งนี้ล่ะค่ะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือชีวิตของควายที่มันตกลงไปในบ่อบาดาลเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังมาก็มีการใช้ไฟส่องสว่างอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปช่วยมันขึ้นมาเหมือนที่บอกลึกประมาณสักยี่สิบเมตรนะคะสุดท้ายเป็นเรื่องเศร้าเพราะว่าควายตัวนี้คือมันไม่ทนไง
ครับ
น้ำมันก็เย็นมากสุดท้ายแล้วมันตายค่ะ
ก็ใช้เวลา หก ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีครับ พอมันตายเสร็จแล้วก็เอามันขึ้นมาจากบ่อ เจ้าของควายบอกว่าเลี้ยงมาแล้ว หก ปี ปกติก็ปล่อยมันตามสวนนะ ควายก็เดินหากินตามปกติ แล้ววันนี้โชคร้ายตกลงไปในบ่อ แล้วเลี้ยงมันมานาน ก็รู้สึกผูกพัน หลังจากนี้ก็จะปรึกษากับครอบครัวนะครับ ว่าจะจัดการอย่างไรกับซากควายต่อไป แล้วก็อาจจะต้องปิดบ่อตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ควายตัวอื่นตกลงไป เออ
อืมเขาก็ผูกพันกับควายตัวนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ